สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ นี่ก็เป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกันว่ามาถึงจุดๆนี้ได้นะครับ ของการรีวิวหนังสือ ห้าสิบสอง เคล็ดลับวิชาเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นอัจฉริยะนะครับ ทั้งหมดนี้ ยี่สิบ episode หรือ ยี่สิบ ตอนนะครับ ผมสำหรับการรีวิวหนังสือมาถึง สอง เคล็ดวิชาสุดท้ายแล้วนะครับ ผมก็ได้แต่หวังว่าเหมือนเดิมนะครับทุกๆครั้งที่ปล่อยคลิปออกไปนะครับ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยได้รับจากสิ่งที่ผมนำเสนอเนี่ยมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมได้แต่หวังว่าอย่างนั้นนะครับ โอเค งั้นมาเริ่มกันเลยนะครับผม เคล็ดวิชาที่ ห้าสิบเอ็ด เนี่ยเขาบอกว่าเก็บเป้าหมายของคุณเป็นความลับนะครับ อันนี้มีงานวิจัยอยู่ว่าเขาวิจัยว่าอ่า หนึ่งร้อยหกสิบสาม คนเนี่ยหนึ่งนักเรียน หนึ่งร้อยหกสิบสาม คนเนี่ยมันจะมีครึ่งหนึ่งคือให้บอกเป้าหมายคนอื่นว่าในสิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับ แล้วก็มีอีกครึ่งหนึ่งคือ ให้ทำงานของตัวเองแต่ไม่บอกใครนะครับ ปรากฏว่านะครับผมคนที่บอกให้คนอื่นรู้เนี่ยหรือว่าบอกเป้าหมายของของเราเนี่ยให้คนอื่นรู้เนี่ย คือกลับกลายเป็นว่าหยุดทำที่นาทีที่ สามสิบสาม เพราะเขารู้สึกว่าพึงพอใจกับตัวเองแล้วนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ คนที่เก็บเป้าหมายเลยเก็บความลับไม่ให้ไม่ให้คนอื่นรู้เนี่ย ทำจนถึงนาทีสุดท้ายนะครับผมอืมซึ่งในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาบอกว่านะครับผม การบอกให้คนอื่นๆรู้เป้าหมายจะทำให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จน้อยลง เพราะมันเหมือนกับคุณกำลังกระซิบบอกสมองโดยไม่รู้ตัวว่า คุณบรรลุเป้าหมายเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ผมเห็นด้วยครึ่งหนึ่งด้วยนะครับผม และก็ไม่เห็นด้วยครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมมีไอดอลส่วนหนึ่งนะครับ มีไอดอลคนหนึ่งก็คือแบบ คือทำแบบอย่างแรกนะครับบางทีหมายถึงว่า เป่าประกาศเป้าหมายแบบให้โลกรู้เลยอะประมาณนั้นโลกนี้หมายถึงว่าแบบใน Facebook คุณว่าต้นปีอะ คุณทำอะไรบ้างนะครับผมเป้าหมายของคุณเนี่ย list ออกมาเลยว่าทำอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็ปลายปีมาสรุปเป้าหมายนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับผมมันคือสาเหตุที่เขาทำแบบนี้คืออะไรคือแบบ มันจะเพิ่มความกดดันให้กับตัวเองอ่ะมันเหมือนกับว่าคุณประกาศให้แบบเพื่อนให้เพื่อนให้เพื่อนรู้แล้วอ่ะแต่ทีนี้ถ้าคุณทำไม่ได้คือแน่นอนว่าหลายๆคนคงแบบ พร้อมที่จะถาโถมดูถูกคุณนะครับนั่นกลายเป็นว่าแบบ คนนี้ที่ผมนับถือนะผมผมถือว่าแบบโอเคเลยอ่ะแบบ คือนั่นคือเขาเป่าประกาศให้เพื่อนรู้ทุกครั้งนะครับ ต้นเดือนและก็ปลายสิ้นปีมาดูกันว่าเขาทำได้กี่ข้อนะครับเหมือนกับว่าถ้าคุณประกาศให้คนอื่นรู้แล้วเนี่ยแบบถ้าคุณไม่ทำแล้วเป้าหมายคุณไม่สำเร็จอ่ะคุณจะรู้สึกแบบ ขายขี้หน้าอะไรประมาณนี้มันจะเพิ่มความกดดันให้เราเนี่ยกระทำมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนเสริมของผมนะที่บอกว่า เก็บเป้าหมายของคุณไว้เป็นความลับนะครับผม ซึ่งก็นั่นคือส่วนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะครับผม โอเค อย่างที่บอกไปว่าการรีวิวหนังสือนะครับ ก็คือแบบ อ่านหนังสือจากผู้เขียนนะครับ แล้วก็ กลั่นออกมาเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ แล้วก็นำเสนอให้กับเพื่อนๆ ได้แต่หวังว่าได้แต่หวังว่าตลอดอยู่เสมอว่า คุณที่ดูคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับ ต้องได้อะไรกลับไปไม่มากกว่าก็น้อยนะครับผม โอเค งั้นมาถึงส่วนเคล็ดวิชาสุดท้ายแล้วนะครับ เขาบอกว่า คิดแบบคนสวนทำงานแบบช่างไม้นะครับผม หลายๆคนเนี่ยปรารถนาที่จะแบบฝึกทักษะให้มันเร็วทันใจยิ่งยุคนี้ด้วยนะครับ ยุคเทคโนโลยีอะไรที่มันรวดเร็วทันใจสะดวกนะครับผม เราต้องการอะไรที่มันไวขึ้นนะครับ จะพัฒนาแบบสำเร็จแบบข้ามคืนเลย แบบปันนี้พรุ่งนี้เสร็จสำเร็จเลยนะครับ แต่ความจริงแล้วมันต้องใช้เวลาในการบ่มเพาะในการฝึกฝนที่จะให้มันเกิดความชำนาญนะครับผม มันเหมือนกับต้นกล้าครับผม อ่า เหมือนกัน คุณจะให้ต้นกล้าผลิดอกออกมาเป็นแบบดอกไม้เลยอ่ะ มันก็ต้นกล้าแล้วค่อยๆเจริญเติบโตเป็นต้นใหญ่แล้วค่อยผลิดอกนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ทีนี้หมายถึงว่า อ่า คิดแบบคนสวนก็คือ ให้คิดอย่างใจเย็นและไม่ด่วนตัดสินใจนะครับ ขณะเดียวกันก็ให้ทำอย่างต่อเนื่องและมีกลยุทธ์และสุดท้ายแล้วนะครับผมมันจะออกมาเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่นะคุณคิดคิดแบบคนสวนอ่ะแบบคิดอย่างละเอียดรอบคอบใจเย็นประมาณนั้นว่าแบบให้นึกถึงแบบ artist ครับผมอ่าประมาณแล้วก็แล้วก็ทำอย่างปานีตนะครับผมทำอย่างต่อเนื่องและมีกลยุทธ์ และสุดท้ายผมเชื่อว่าผลลัพธ์มันมหาศาลนะครับผม โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวหนังสือเล่มนี้นะครับ ห้าสิบสอง เคล็ดลับวิชาสำหรับผมบอกเลยว่าใครที่ต้องการแบบพัฒนาตัวเองทักษะนะครับเป็นสิ่งสำคัญเลยนะอันนี้ผมแนะนำเลยนะผมแนะนำเลยจริงๆนะครับอย่างที่บอกไปว่ามีอยู่ด้วยกันสามส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งคือตั้งต้นตั้งต้นคือจับตาดูขโมยเหมือนว่าประทับตาทักษะก่อนนะครับผมโดยการไปดู นะครับจากคนอื่นอะไรประมาณนี้สองคือพัฒนาทักษะสามคือรักษาจุดอิ่มตัวนะครับผมนี่ก็จะประกอบไปด้วยกันสามส่วนนะครับซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าหนังสือเล่มนี้มีขนาดไม่ได้ใหญ่มากเล็กนะครับจะบอกว่าทุกๆครั้งหลาย อี พี เลยนะครับมีแต่เนื้อทั้งนั้นนะครับผมมีแต่เนื้อหมายถึงว่าแบบคุณอ่านไม่ต้องเยอะอะไรมากอ่ะแล้วก็เอาไปลงมือทำ ผมเชื่อเสมอนะครับผมผมก็แค่อ่านนะครับแต่คนที่ได้ประโยชน์ที่สุด สำหรับตัวคุณเองคือคุณต้องเอาไปลงมือทำนะครับสำหรับผมนี่คือแบบแค่ออกมาแบบ อธิบายประมาณนั้นแค่แบบ อธิบายย่อย แล้วได้แต่หวังว่าคุณเข้าใจสัก keyword หนึ่งอ่ะแล้วคุณเอาไปลงมือทำสำหรับผมคือนั่นคือสำเร็จแล้วนะครับสำหรับการเปิดช่องนี้ขึ้นมานะครับผมโอเคก็ฝากด้วยนะครับผมก็รีวิวหนังสือเล่มถัดไปก็คอยติดตามกันนะครับว่าเป็นหนังสือเล่มอะไรนะครับผมก็มีในใจอยู่แล้วและก็จะมารีวิวเรื่อยๆนะครับผมสุดท้ายนี้ก็หากชื่นชอบในวิดีโอของผมเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับผม SanStory สวัสดีครับ